ข้อที่ 3 จงเขียนข้อความต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์และหาค่าความจริง ข้อที่ 1 นะคะ งูเห่าและงูจงอางเป็นสัตว์มีพิษ ให้ P แทน นี่นะคะ งูเห่า เป็น สัตว์ มีพิษ แล้วก็ Q แทน งู จงอาง เป็น สัตว์ มีพิษ เราก็จะได้ ประพจน์ ที่กำหนด ให้ อยู่ในรูป และนี่นะคะ ก็จะเป็น P และ Q เนื่อง จาก P เป็นจริง และ Q เป็นจริง เราก็จะได้ จากตารางค่าความจริงนะคะ P และ Q ก็จะเป็น จริง ดังนั้น ประพจน์ งูเห่า และ งู จงอาง เป็นสัตว์ มีพิษ มี ค่า ความจริง เป็นจริงนะคะ ต่อไปข้อ 2 โลมาหรือคนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม แล้วก็ให้ P แทน โลมา เป็น สัตว์ เลี้ยงลูก ด้วย น้ำนม Q แทน คน เป็นสัตว์ เลี้ยง ลูกด้วย น้ำนม เราก็จะได้ประพจน์ ที่กำหนด ให้ อยู่ในรูป P หรือ Q เนื่อง จาก P เป็นจริง และ Q เป็นจริง จากตารางค่าความจริงเราก็จะได้ P หรือ Q เป็นจริง ดังนั้น ประพจน์ โลมา หรือคน เป็นสัตว์ เลี้ยง ลูกด้วย น้ำนม มีค่า ความจริง เป็นจริง ต่อไปข้อที่ 3 ดวงอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันออก ข้อ 3 เราก็ ให้ P แทน ดวงอาทิตย์ ขึ้น ทางทิศ ตะวันออก เราก็จะได้ประพจน์ ที่กำหนด ให้ อยู่ ในรูป นิเสธ P นะคะ แล้วก็เนื่องจาก P เป็นจริง เราก็จะได้ นิเสธ P เป็นเท็จนะคะ ดังนั้น ประพจน์ ดวงอาทิตย์ ไม่ได้ขึ้น ทางทิศ ตะวันออก มี ค่า ความจริง เป็นเท็จนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ม้ามีปีกก็ต่อเมื่อคนบินได้ ข้อ 4 เราก็ให้ P แทน ม้ามีปีก Q แทน คน บินได้นะคะ เราก็จะได้ประพจน์ ที่กำหนด ให้ อยู่ในรูป P ก็ต่อเมื่อ Q ในก็เนื่องจาก P เป็นเท็จ ม้าไม่มีปีกนะคะ และ Q เป็นเท็จ คนบินไม่ได้นะคะ จากตารางค่าความจริง เราก็จะได้ P ก็ต่อเมื่อ Q เป็น จริง ดังนั้น ประพจน์ ม้ามีปีก ก็ต่อเมื่อ คน บินได้ มี ค่า ความจริง เป็นจริงนะคะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ 13 เป็นจำนวนเฉพาะ ก็ต่อเมื่อ 13 มีตัวประกอบคือ 1 กับ 13 เท่านั้น ข้อ 5 เราก็ให้ P แทน 13 เป็น จำนวน เฉพาะ Q แทน 13 มี ตัวประกอบ คือ 1 กับ 13 เท่านั้น เราก็จะได้ประพจน์ ที่กำหนด ให้ อยู่ในรูป P ก็ต่อเมื่อ Q และเนื่องจาก P เป็นจริง และ Q เป็นจริง จากตารางค่าความจริงเราก็จะได้ P ก็ต่อเมื่อ Q เป็นจริงนะคะ ดังนั้น ประพจน์ 13 เป็น จำนวนเฉพาะ ก็ต่อเมื่อ 13 มี ตัวประกอบ คือ 1 กับ 13 เท่านั้น มี ค่า ความจริง เป็นจริง ต่อไปข้อ 6 นะคะ ถ้า 3 เป็นจำนวนคี่ แล้ว 3 กำลัง 2 เป็นจำนวนคี่ ข้อ 6 เราก็ให้ P แทน 3 เป็น จำนวน คี่ Q แทน 3 กำลัง 2 เป็น จำนวน คี่ ประพจน์ ที่กำหนด ให้ อยู่ในรูปถ้า P แล้ว Q เนื่อง จาก P เป็นจริง และ Q เป็นจริง จากตารางค่าความจริงเราก็จะได้ ถ้า P แล้ว Q เป็นจริง ดังนั้น ประพจน์ ถ้า 3 เป็นจำนวนคี่ แล้ว 3กำลังสอง เป็นจำนวนคี่ มี ค่า ความจริง เป็นจริง ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ 1 ไม่ได้อยู่ในเซตของ 1 2 และ 1 เป็นสับเซตของเซตของ 1 2 ข้อ 7 เราก็ให้ P แทน 1 ไม่ได้อยู่ในเซตของ 1 2 Q แทน 1 เป็นสับเซตของเซตของ 1 2 เราก็จะได้ประพจน์ ที่กำหนด ให้ อยู่ในรูป ตรงนี้นะคะ P และ Q เนื่อง จาก P เป็นเท็จนะคะ 1 อยู่ในเซตของ 1 2 นะคะ และ Q เป็นเท็จ เพราะว่า 1 ไม่ได้เป็นสับเซตของ 1 2 นะคะ ถ้าเป็นจริงต้องเขียนแบบนี้นะคะ จากตารางค่าความจริงเราก็จะได้ P และ Q เป็นเท็จนะคะ ดังนั้น ประพจน์ 1 ไม่ได้อยู่ในเซตของ 1 2 และ 1 เป็นสับเซตของ เซตของ 1 2 มี ค่า ความจริง เป็นเท็จ ต่อไปข้อ 8 นะคะ 9 ไม่เท่ากับ 10 หรือ 10 ไม่น้อยกว่า 9 ข้อ 8 เราก็ให้ P แทน 9 ไม่เท่ากับ 10 Q แทน 10 ไม่น้อยกว่า 9 เราก็จะได้ประพจน์ที่กำหนดให้อยู่ในรูปตรงนี้นะคะ P หรือ Q เนื่องจาก P เป็นจริง 9 ไม่เท่ากับ 10 และเป็นจริง 10 ไม่ได้น้อยกว่า 9 นะคะ จากตารางค่าความจริงก็จะได้ P หรือ Q เป็นจริง ดังนั้น ประพจน์ 9 ไม่เท่ากับ 10 หรือ 10 ไม่น้อยกว่า 9 มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ